เฮ้ย คนที่คอมดูคลิปนี้ผมขอแค่สามไลค์พอนะครับโอเคเรามาเล่นกัน อันนี้ชื่อแบบ Weird Strict Dad นะครับ วันนี้เราจะเล่นโหมดพิเศษทุกอย่างนะครับมามาเริ่มต้นกันเรียกไปอย่างรวดเร็วในโหมดแรกไฟออโหมดที่ผมเกลียดเกลียดคิดกันเรื่องเพื่อนดีไหมเรื่องเดียวดีกว่า
Let's go.
ไปตัดไปตอนเข้า โอเคทุกคน <coughs> นี่เป็น map อันนี้เนี่ย นี่เราจะไปแจ้งเตือนว่า go to sleep ทุกเวลานะครับ เราจะมีทอดอย่างเดียวโอเค นี่ทอดไม่งามืดมืด โอเคนะครับคราวที่แล้ว อี พี อะไรวะไม่ได้ไอ้ บีคำแน่ที่ผมอัดคลิปไปอ่ะความจริง ตอนแรกความจริงมันไม่แหละแต่ผมเผลอไปเปิดไอ้ไอ้หมุนนั้นอ่ะ ให้ภาพสวยขึ้นอ่ะเปิดเยอะเลย ว่าทำไมมันถึงแหลกพอผมแบบอยู่อัดคลิปนะพอว่าเล่นแบบอื่นปุ๊บอ่ะไปดู อ้าวเปิดเต็มเลยว่าทำไมถึงแหลกมานะครับพ่อ พ่อบานะครับพ่อเป็น โอ้ไอ้เหี้ย นี่ วี วี พี บนหัว มันแล้วเหมือนฟิงฟิงฟิงอะไร เช็คกำลังเช็คโอ้โหมืดเกิน ฮะ What is that doing ไรนะพ่อกำลังทำอะไรตอนนี้นี่พ่อ รอดยังวะ โอเค
Let's go.
โอเคคน มามาอุ้ยนี่ระเบิดไม่จะได้ จบพ่อมาจบเลยนะ โอเคทุกคนตัดกลับมานะครับ เร็ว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 ขนาดไหน เชี่ยเห็นสภาพแล้ว สาม สองหนึ่ง เร็วเร็วกว่าที่แล้วอีกโอ้โหดูมันมาดิทุกคน กลาง สามพอหนึ่งพอเรากำลังพูดหนึ่งเนี่ยยังไม่จบ ไม่งมาแล้วไปโอเคมาแล้ว ปัง อ่านแบบ อย่าเพิ่งมานะพ่อเสียวจังเลยวะนะพ่อมาพ่อวิ่งเร็วชิบหาย เร็ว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  กินน้ำ เอาน้ำซะพ่อตื้อตื้อพูดเลยวะ คิดไปยัง นอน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  เดี๋ยวแป๊บดู ดูดูดูพ่อดิ เอ๊มาก อย่างน้อยก็ดีกว่าตอนนั้นอะที่ตาย ไปได้ไกลกว่าเดิมอะ เก้า ได้มาจากใครวะ วะ นี่ไงว่าแล้ว จริงๆว่าทุกคนไปฝั่งนั้นดีละ ไกลเกิน รูปบนหลังคาเลย ได้เป็นไหนหนึ่งมาทุกคนลุ้นกัน เพิ่งเล่นพอแบบครั้งที่สองโอ้โหเดี๋ยวอันนี้นะ ทุกคนดูดิปั๊บทำงานไหมที่เติมมีพีแบบบวกคำเรายี่สิบทุกครั้งพ่อได้ตามเราเทพไม่ทัน ถ้าถ้าเขาวิ่งอ่ะแต่ผมบวกเรายี่สิบเย้ เรามาลุ้นกัน บู เย้ ดึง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 แตกหนึ่ง ติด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 โอ้โหพลาดเลยครับทุกคนพลาดเลย อ้าว ชี้เลยนะ โอเคคนจบคลิปไว้ที่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจบแล้วครับมาเรามาเต้นกันเถอะ สามสองหนึ่งเต้น ไม่หัวหาย เอาเสียงดิ สภาพเพลงแล้วไม่น่าฟังเลยโอเคทุกคนจบ